โอเค มา สวัสดีค่ะทุกคน มานี่เร็วมานี่คืออะไร เผือกต้มนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก อันนี้เผือกที่เราต้ม ต้มนานเกินไปนะครับ บานเลยครับ เราก็จะปอกเปลือกออกก่อนนะคะ ปอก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 เข้าไป ปอกเข้าไป ปอกปอกปอกให้ออกให้หมดเลยนะ เปลือกออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าออกไม่หมดแล้วคันเลยนะเนี่ย ปอกไปเรื่อยๆนะ ปอกปอกเข้าไป เอาออกให้หมดเลยนะจ๊ะ ชุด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  นี่ โอ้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  อย่านะจ๊ะ อย่าอย่าอย่าหล่นอย่าหล่น โอ้ยหล่นจนได้อือ เฮ้ ปอกปอกปอกชุบ ชุบ นี่ เฟียบ เฟียบอืมนี่ นี่ ชุบ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละนี่ ใกล้ละใกล้ละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ เรียบร้อยนะจ๊ะสวยงามอลามแท้แลตะลึง โอเค ต่อไปเราก็จะทำให้เผือก ละเอียดนะต้องใช้การขูดตำ เรานี่อาวุธลับเรา สากกระเบือนะ ใส่ถุงเข้าไปโขกโขกโขกทุบทุบทุบ ตำเข้าไปตำเข้าไป ตำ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 เข้าไปฮึดอืม แป๊บเดียวก็แหลกละเอียด นะ ตำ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  ชุบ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 พอยังพอยังพอยังอึบอีกนิดนึงอืม อึบเอ่อโอเค เรียบร้อยโอเค ชุบ นี่มันก็เป็นเยี่ยงนี้แต่ละแนว เรียบร้อยจ้า ต่อไปเราจะ ไปเอา ใบเตยมา ใบเตยก็อยู่หน้าบ้านเราเองไม่ต้องไปไกลเลยนะเราปลูกไว้ที่หน้าบ้าน มาดูมาดู นี่นี่หน้าบ้านหน้าบ้าน ไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อมาหรอกมันแถมมากับ ดอกไม้มาถวายพระ เราก็เอาตัวนั้นแหละมาปัก ชำปลูกนะครับมันก็จะเป็นป่าใบเตยอย่างนี้นะ นี่ เด็ดไป สักสี่ห้าใบ ให้มันหอม เด็ดไป แล้วก็เด็ดไป หาใบสวยๆแก่ๆหน่อยนะทุกคน โอเค ได้แล้วเรียบร้อยเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ทำความสะอาดให้มัน สะอาดสะอ้านแล้วเราก็จะ อ่าเสร็จเรียบร้อยสะอาดแล้วมา เราก็จะมาหั่นเป็นท่อนประมาณสองนิ้วโอเค ชุบชุบชุบ ชุบตัดเข้าไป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  นี่ ตัดเข้าไป ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปแล้วก็ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปใกล้ละ ชุบโอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะไปทำไส้ขนมนะครับทุกคนไปทำไส้ขนมกัน ไปทำ เราก็เตรียมกระทะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นที่เรา เราไม่ได้อัดไว้ตอนที่เรา มูนข้าวเหนียวอ่ะทุกคน มูนข้าวเหนียวอ่ะ มูนข้าวเหนียวเราก็ใช้ตามปริมาณข้าวเหนียวเราสองกิโล กับน้ำตาลครึ่งกิโลแล้วก็เกลือ ช้อนหนึ่งนะแล้วก็ ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วก็ข้าวเหนียวที่เรานึ่งลงไปคนแล้วก็ใบเตยลงไป คนจนมัน จับกันเป็นก้อนอ่ะก็ถือว่าโอเคส่วนอันนี้ เป็นไส้เผือกแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่ของ ที่เราแบ่งจาก การทำข้าวเหนียวมูน นี่ เศษหนึ่งส่วนสี่น้ำตาลใช่ไหมแล้วก็ เกลือครึ่งครึ่งช้อนนะแล้วก็น้ำหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็นำ เผือกที่เราโขลกละเอียดลงไปคนคนคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเผือกมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ จับตัวกันเป็นก้อนอ่าอันนี้สภาพหน้าตาที่เราทำเรียบร้อยนะคะทั้งไส้ทั้งข้าวเหนียวมูนนี่นี่แหละเรียบร้อย นี่หน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะโอ้โหไม่ได้อัดไว้อะคลิปที่อัดไว้ทำข้าวเหนียวมูนมันมันหายไปไม่รู้ตัวเลย อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมใบตองนะคะ เราก็จะเอาใบตองมาฉีก ประมาณ สี่นิ้วสี่นิ้วเอานิ้วเราวัดเลยสี่นิ้วนะคะ อ่าสี่นิ้ว นี่ ประมาณนี้นะครับใบตองเราก็จะมีสั้นมียาวนะทุกคน ห่อหนึ่งเราใช้สอง สองชิ้น สั้นกับยาว สองชิ้น ฉีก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 เตรียมไว้นะอันนี้เราก็ฉีกเตรียมไว้เยอะอยู่นะ ทุกคนข้าวเหนียวสองกิโล ข้าวเหนียวสองกิโลทำได้ประมาณ ร้อยร้อยชิ้นได้นะครับร้อยชิ้นได้ ฉีกฉีกฉีก ตองมัดหนึ่งตอนนี้มันน่าจะมัดละแปดสิบบาท เหลือเหลือเหลือใช้อีก โอเคแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ นี่ชุบที่เราฉีกไว้โอเค ต่อไปเราก็จะมาห่อ เราก็จะมาห่อ เตรียมใบตองมาสองแผ่นนะ สองแผ่นแผ่นหนึ่งยาวแผ่นหนึ่งสั้นนะหาดูหาดูก่อนหาดูก่อน นี่ชึบ เตรียมชุบ อันไหนสั้นยาวเอาไปสองอัน ขอให้มันแค่มีสองแผ่นนะทุกคนแล้วก็ พัน ชุบ อ่าม้วนเข้าไปเหมือนกล้วยอะแหลมๆตูดแหลมๆนี่แบบนี้นะที่ขาดไม่ได้ก็คือไม้จิ้ม ไว้กัดเวลาเราห่อเสร็จ นี่เราหาซื้อจากเซเว่นก็ได้หรือว่าร้านทุกอย่างยี่สิบ เว้ยมันออกยากจริงๆชิมมือตัวเองไม่รู้ตัวปึ๊บ โอเค นี่อ่ะ เต้น เนี่ยนี่ หลังจากนั้นมาเรามาห่อกัน ข้าวเหนียวมูน หนึ่งช้อนลงไปชุบชุบ ต่อไปด้วย ไส้ ครึ่งช้อนลงไป ปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวมูนอีกครึ่งช้อน ลงไป เกลี่ยให้มันหน้ามันเท่าๆกันครับทุกคน แล้วก็มาห่อ เราห่อด้านหน้าเข้าไปก่อน ชึบ แล้วก็ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายเข้าไปนะครับ หักหัวมันเข้าไป พับปลายเข้าไป ชึบ นี่ เสร็จแล้วก็ นี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราก็จะเอาไม้เสียบ ไม้กัดเข้าไป เสียบเข้าไปเลยครับชึบ ดันออกมานี่มันก็จะเป็นเยี่ยงนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับอันละห้าบาทเราสามารถทำขายได้ นะจ๊ะ นี่ ขายตอนเช้าใส่บาตร เรียบร้อยและคลิปนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ต่อไปเราก็ทำไปให้เสร็จเรียบร้อยครับ โอเค นะจ๊ะ ไม่รู้เราพูดอะไรแหละเสียงมันหายเราก็ต้องมาพากเอา รู้แต่ว่าเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากมายนะครับฝากทุกคนติดตามช่องป๋องแป๋ง Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ป๋องแป๋ง นะครับ ขอบคุณมากมายครับ นี่ สำหรับตัวเองนะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบาย